ทำมาร่วมเกือบหกชั่วโมงสามสองหนึ่ง
เฮ้ยเฮ้ย
สวัสดีค่ะพิมก็อตซิลล่ายินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวพังๆของก็อตซิลล่าค่ะช่วงนี้พิมพ์ฮิตทำขนมมากถ้าเกิดใครติดตามใน ไอ จี ก็จะเห็นว่าพิมพ์ทำขนมบ่อยมากจะทำหลายอย่างมากเต้าหู้นมสดบลูเบอร์รี่ชีสพายเจอรี่ชีสมันเริ่มต้นแค่จากอยากกินขนมแบบปริมาณเยอะๆแล้วก็เลยทำกินเองเลยดีกว่าอะไรอย่างนี้แต่สำหรับใครที่ยังไม่ได้ตามใน ไอ จี พิมพ์ก็กดติดตามไว้ด้วยนะ ตอนนี้วันนี้เราจะทำเครปเค้กสายรุ้งสูตรอ่ะมันก็มีหลากหลายมากทุกคนสูตรก็ตามนี้นะครับ อืมเริ่มจากเลยวะก็บอกก่อนว่าทำขนมไม่ได้เก่งไม่ได้เป็นอะไรขนาดนั้นถึงจะเคยเรียนทำขนมมาก็เถอะอ๋อลืมบอกคือทนกับน้ำหนักตัวเองไม่ไหวแล้วจริงๆจนถึงขั้นต้องซื้อลู่วิ่งมาแล้วลู่วิ่งเพิ่งมาวันเนี้ยถามว่าวันนี้วิ่งยังยัง <laughs> แม่พาไปดูอุ้ยเป็นการพาทัวร์บ้านครั้งแรกหรือเปล่าแต่คือบ้านก็รกก็เลยไม่ค่อยอยากทำคลิปแบบอวดบ้านนึกออกปะจนจะออกแล้วก็ยังจัดไม่เข้าที่เข้าทาง โฟกัสไปแค่ที่ลู่วิ่งเพราะส่วนอื่นลง วันนี้ตัดเรื่องคุมน้ำหนักออกไปก่อนเพราะว่าเราจะทำขนมกินกันมาเขาบอกไข่ไก่หกร้อยกรัมเออ ดูไข่บ้านพิมพ์
โอ้โหเสียง
เห็นไหม
เฮ้ยเหมือนแบบ
คิดว่าทำขนมได้ปะ
ต้องรอละลายอีกสักพักเลย
เออต้องรอละลายอ่ะจริงๆก็กะเอาก็ได้ประมาณห้าหกฟองอะไรอย่างเงี้ยและนี่คือไข่บ้านพิมพ์
ไม่ไง
ช่วยปอกไข่หน่อยครับ
โอ้โหฟอสซิลแบบ เหมือนของเล่นเลยอะ
ขอล้างมือกัน
อ้าวไม่ช่วยแกะแล้วเหรอ
ถ้าเกิดใครกะไม่ถูกก็ไข่ไก่เบอร์สองประมาณห้าฟองอันนี้เบอร์อะไร
ศูนย์แปดหก
ขอโทษค่ะ ไม่สามารถติดต่อเลขหมาย
โอ้ยโคตรเย็นเลย
คือคลิปเนี้ยก็เป็นคลิปแบบเหมือนจะสอนทำขนมแต่ก็ไม่ขนาดนั้นเหมือนมาดูความชิบหายในคลิปนี้เฉยๆวันนี้ให้เชฟก้ามาเป็นชูเชฟเพราะว่าเชฟก้าบอกว่าไม่ถนัดขนมเลย
ชูเชฟแปลว่า
เหมือนชูชีพ มาต่อมาก็แป้งเค้กแป้งอเนกประสงค์ เออ อ่ะร่อน
ไม่เห็นล้วนเลย
ประมาณร้อยกรัมแล้วกันอ่ะเออ อ่าแล้วก็แป้งเค้กตักขึ้นมา เอ้ย นมสดหกร้อยมิลลิลิตร หกร้อย มันใช้เยอะขนาดนี้เลยเหรอวะหรือว่าใช่เสื้อเชื่อพิมพ์
เสื้อเสื้อเสื้อในตัวพิมพ์ด้วยนะ
เสื้อ ตาลร้อยยี่สิบกรัม อืมร้อยกรัมอยู่ร้อยกรัมได้แหละเนาะได้แหละ อู้อู้ ช่วงนี้กินหวาน <laughs> ถ้าอยากจะให้มันหอมก็ใช้เนยถ้าเกิดอยากให้แป้งมันเบาบางก็ให้ใช้น้ำมันกราโนล่านะคะเพื่อ texture แป้งที่มันแบบว่าไม่หนักเกินไปอะไรอย่างเงี้ย ผมวันนี้ผมมาสาระ แกะให้หน่อย
กาด
<laughs>
ไม่ยากหรอกทำขนมอ่ะ
ไม่ยากหรอกง่ายนิดเดียวที่เหลือยากหมด
โอ้โห จริงไหมเนี่ย
จริง
เมนูนี้เพิ่มน้ำหนักได้อย่างดีเลยทีเดียว
ใช้เนยละลายเนอะก้อนเนี้ยหมดอายุยัง ของบ้านพี่หมดอายุบ่อยมากขนาดมาม่ายังหมดอายุอ่ะคิดดูแล้วก็เอาไปละลายใช้ไฟอ่อนแต่ไม่ต้องอ่อนมากคือทำยังไงก็ได้ให้เนยมันละลายอ่ะชึบ เสียงอะไรอ่ะแล้วดูดิมันเป็นละลายแค่ตรงกลาง
ระบบการทำงานของไมโครเวฟคือทำให้วัตถุข้างในสั่นสั่นแรงมากจนเกิดความร้อนแล้วมันคือคลื่นใช่ไหมมันจะวิ่งเข้าตรงกลางเพราะมาจากรอบทาง
อ่ะฮะ เออ อ๋อ
แล้วก็ค่อยๆกระจายออก
เอออันนี้เพิ่งรู้รู้ป่ะ
ไม่รู้
เออเฮ้ยพี่ก้าสุดยอด
ไม่รู้ไปรู้กันได้ไง
เอาใหม่ยังไม่ละลาย เกิดระเบิดถ้าเกิดระเบิดแบบตู้มขึ้นมาทำไง คือเมื่อกี้เกิดความผิดพลาดทุกคนพิมพ์มาอ่านสูตรว่าจริงๆมันต้องเป็นนมสดหกร้อยกรัมแต่พิมพ์อ่านเป็นไข่ไก่หกร้อยกรัมพิมพ์ก็งงทำไมสูตรมันเป็นไข่ไก่หกร้อยกรัมจริงๆไข่ไก่แปดฟองนะอ๋อแล้วอีกอย่างไข่ไก่มันควรเป็นอุณหภูมิห้องในการทำเค้กมันจะได้ทำง่ายๆพิมพ์ก็เลยว่าจะสั่งอันนี้ก็
เดี๋ยวทำไข่เจียวกินตอนเย็นนี้แหละ
ในที่สุดไข่ก็มาส่งเราแล้วจึงไข่ไก่แปดฟองนะแล้วก็ตีตีให้มันแบบว่าให้เนื้อมันเข้ากันน่ะอ๋อแล้วตะกี้ตอนที่พิมรอไข่พิมก็ทำซอสสตรอเบอรี่เสร็จเรียบร้อยแล้วจะดึง อุ้ยอุ้ยอุ้ย อร่อยเอาแยมผสมน้ำนิดนึงใส่ไมโครเวฟแล้วก็เอาออกมาคนๆๆๆให้เข้ากันจริงๆอ่ะมันควรจะเป็นสตรอเบอรี่แช่แข็งผสมน้ำตาลแล้วก็มาเคี่ยวพิมหาซื้อสตรอเบอรี่สดกับแช่แข็งไม่ได้เอาจริงๆมันซื้อได้แหละแต่ว่า <laughs> มันแพงพิมก็เลยใช้เป็นแจมสตรอเบอรี่นี่ใช้ของ Imperial เขาไม่ได้จ่ายแต่ว่ารู้สึกมันอร่อยสำหรับพิมนะมันเปรี้ยวหวานอร่อย
เอาละ
เอาให้มันเนียนกว่านี้อีกหน่อยก็ได้ เนี่ยใส่น้ำมันหอยทอดอร่อย
ไข่เจียวอะ
ไข่เจียวมาใส่น้ำตาล มาใส่กลิ่นวานิลาลงไปครึ่งช้อนชากลิ่นได้กลิ่นไหม อ่ะสักครึ่งหนึ่งอ่ะประมาณนี้ใส่มากก็อร่อยมากน้ำมันกาโนล่าของเราจะดึง
ค่อยๆใส่ใช่ไหมอันเนี้ย
ไม่รู้อะใส่ใส่ไป <laughs> เอาแค่ส่วนผสมมันเข้ากันแค่นั้นก็พอส่วนพิมพ์ใส่เนยเค็มเข้าไปด้วยเพื่อให้มันทั้งหอมและกลิ่นเบาบาง ใส่เข้าไป มันอาจจะดูแบบพี่พิมพ์ครับจะกินได้ไหมมันจะกินได้เหรอดูตอนจบมันจะ success ตอนนั้นนะคะแล้วก็ใส่นม อุ้ยเชี่ย คนเรียบร้อยก็กรออีกรอบหนึ่ง
โอ้ว้าวไม่ใช้กระบวยตักด้วย
เออไม่ต้อง เห็นไหมว่ามันจะมีแบบเป็นก้อนๆพวกนี้อยู่
เออเนื้อเนียนเลยอะ
ใช่ ชึบแล้วแล้วเราก็มาถึงขั้นตอนทอดสักทีรู้สึกนานมากคลิปนี้
เอออร่อย
กินได้เลย แล้วก็กึบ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 ให้มันเท่าๆกัน เอาปะคิดว่ารอดไหมคลิปนี้
ซื้อกินก็ได้ถ้าแบบไม่รอดอะ
ไฟอ่อนนะทุกคนไฟอ่อน กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะเอาจริงๆที่ครัวพังๆกลับมาในคลิปนี้เพราะว่ามีน้องๆหลายคนคอมเมนต์บอกว่าอยากให้พี่พิมทำขนมอีกก็เลยโอเควันนี้ก็เลยมาค่ะครัวพังๆก็ห่างหายไปนานมากเพราะรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนชอบกินมากกว่าชอบทำ โอ้ลืม
ใส่เนยเหรอ
ตอนทำเค้กเค้กเล่นโบแต่เราลืมแบ่งสีผสมอาหาร
งั้นอันนี้คือสีแรก
ไม่อันนี้
งั้นความ
อันนี้ทำกินเล่นหลอนกันเรนโบว์เนี่ยม่วงครามน้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดง
ทำสีละชั้นนี่เหรอ
ต่อพอไหม ผสมสีเริ่มด้วยสีม่วงมันต้องสีแดงสักหน่อยหนึ่งใช่ไหม เดี๋ยวไปปะวะไม่หรอกมั้ง เราจะค่อยๆผสม
อืม อันชันนะเสียงชัน
เออเสียงฉันมองม่วงในแง่ดี เอ้ยเริ่มม่วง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 อ้าเขาเรียกม่วงพาสเทล คนให้หน่อยตั้ม
อ่า เป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว
เออก็ม่วงนะม่วงคามมาสีฟ้า เราประมาณ ฟ้าแหละเนาะ
มันออกเขียวๆฟ้าเจอเหลืองมันไป
โคตรยากเลยอะ
มันต้องเอาม่วงผสมหน่อยหนึ่งเพื่อกลบสีเหลืองอ่ะลองใช่ ได้แหละฟ้ายัง ไหนๆก็ไหนๆละฟ้าแหละ
อ่า
มา รอให้มันร้อนแล้วก็ค่อยๆทำทีละแผ่นทีละแผ่นนะมา เอาให้มันเต็มสุดอะเท่าที่ความสามารถเราจะทำได้อะค่อยๆรอให้แป้งมันสุกนะคะ มันจะตื่นเต้นตอนนี้แหละโอ้ยร้อน ไม่กลับเหรอ กลับดิ จะทำได้ไหมวะเนี่ย เสียไปสองแล้ว มาลองอีกรอบมุ่งมานะอุตสาหะมากจริงๆ เราต้องใจเย็นๆเวลาทำขนมเราต้องใจเย็นๆนะคะจะทำได้ไหมวะเนี่ย ค่อยๆแงะนะครับใจเย็นๆบอกตัวเองอะใจเย็นๆ ได้แล้วโว้ยแผ่นแรก <laughs> แล้วไหม้ด้วยชึบเออได้แล้วพิมก็จะค่อยๆทำทีละชั้นทีละชั้นทีละชั้นเรื่อยๆเลยกันเนาะเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปก็คือตีวิปครีมแล้วค่อยๆถ่าถ่าถ่าทีละชั้นไม่งั้นเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกิน ได้แล้วเราก็ทอดแป้งเสร็จแล้วค่ะทุกคนใช้เวลาไปประมาณสองชั่วโมงกว่าเหนื่อยมากทาดานี่คืออันที่เสีย วิปปิ้งครีมแปดร้อยก็ได้เผื่อๆเอ้ยเกินนิดๆหน่อยๆใส่กะกะเอาแล้วกันเนาะ อ๋อพี่ก้าเดินมามันไม่ขึ้นวิปหรอกพิมพ์เพราะว่าปริมาณมันเยอะไปมันต้องแบ่งถ้วย
ตัว ตัวน้ำมันเยอะเกินไปทำให้อัดอากาศลงไปถึงข้างล่างไม่ได้
ยากจัง จริงๆมันก็เกือบจะขึ้นแล้วนะอีกนิดนึงใส่กลิ่นวานิลาใส่แค่ให้มันพอมีกลิ่นเฉยๆนะ อุ้ยเชี่ยเชี่ย
โอ้โห
พอมีกลิ่นเฉยๆนะเออเละเทะมากเลย อืม อ่ะลอง
อร่อยเลย
อร่อยกะไว้แล้วว่าต้องใส่ประมาณนี้ ในที่สุดก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายของเครปเค้กนะจ๊ะเหนื่อยมากปวดหลังด้วยทาครีมค่ะ ขออนุญาตนั่งนะไม่ไหวแล้วจริงๆปวดขามากแล้วก็อย่างนี้แหละเอาจริงๆว่าขนมอันเนี้ยมันเป็นขนมที่ไม่ใช้เตาอบที่พิมรู้สึกว่ามันยากมากมันต้องแบบว่าเป็น skill แม่บ้านแม่ศรีเรือนสุดๆเลยก็คงทำครั้งเดียวแล้วก็มาแปะปุ๊บ อ่าเนี่ยแหละก็จะปาดเรื่อยๆแบบนี้มีแบบว่าเป็นรูบ้างก็ไม่เป็นไร <laughs> เนียนๆไป
นี่มาเป็นก้อนแบบภูเขาน้ำแข็ง
มันดูนุ่มไหมสวยที่สุดได้แค่นี้แหละ
นี่คือเสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้วนี่คือเสร็จแล้ว ในที่สุดก็เสร็จแล้ว มาทุกคนเรามาดูผลลัพธ์กันว่ามันจะเป็นสายรุ้งจริงๆหรือไม่นะคะมาหนึ่งสองสาม อืมมันนุ่มมากเลย
อืม
อืมมาลุ้นกันว่าจะได้กินดีไหม สามสองหนึ่ง
เฮ้ยเฮ้ย
ตึ๊ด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  ตุ้งไอ้ยมันเห็นอยู่ปะเห็นไหม
เออมันก็เป็นลุงอยู่นะ
ลุงเถอะทำขนาดนี้เลยมันก็ดูดีนะแกแต่คืออย่าทาครีมหนาเกินไปเพราะว่าไม่งั้นอ่ะมันจะแบบว่าไม่เห็นชัดอะนึกออกใช่ปะเออมายาสตรอเบอรี่ที่เราทำไว้ชึบ
อือฮึ
<laughs> ทำไมหน้าตามันดูน่าสงสารจังเลย อิทาดาคิมัส โอ้โหครีมเยอะเกินไม่น่าเลยอือเละไปแล้ว อืม อืมอร่อยพูดเลยว่าอร่อยเยี่ยมรู้สึกหายเหนื่อยที่ทำมาร่วมเกือบหกชั่วโมง แนะนำซื้อกินง่ายกว่า อืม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 สำหรับมือใหม่ครั้งแรกก็โอเคแล้ว อืมอืมลองกิน
ความพยายามน่าจะอร่อยมากขึ้น
ยิ่งเราเห็นกระบวนการทำก็น่าจะยังอร่อยมากขึ้นเนาะ
เออ เป็นไง
อร่อยอร่อย
เฮ้ย
ปิกะมาอ่ะลอง
หน้าตามันฟองน้ำที่บีบโฟมเยอะ
ลอง อร่อยอะล่ะ
ๆโอ้ยโมกะอีกกันนะ
สามเสียง
เฮ้ย อร่อยจริงว่ะ
คือพี่พูดเลยถ้าใครทำตามพิมก็จะเหนื่อยหน่อยแต่มันอร่อยก็สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบคลิปนี้ถ้าใครอยากทำตามก็ทำได้ก็จะเหนื่อยหน่อย <laughs> ยอมรับเลยว่าคลิปทำขนมคลิปนี้เป็นคลิปที่ทำให้พิมพ์ปวดหัวมันหลายขั้นตอนเกินไปแล้วมันต้องใช้ความประณีตมากแต่ออกมามัน success คือพิมพ์แบบภูมิใจมากแล้วเวลาแบบว่าคนอื่นกินแล้วบอกอร่อยพิมพ์รู้สึกแบบฟินมันเป็นความฟินส่วนตัวของพิมพ์ก็สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเดินทางสู่ล้าน sub ไปด้วยกันกับพวกเรานะครับทุกคน คอมเมนต์บอกด้วยนะว่าอยากให้ทำอะไรคลิปต่อไปพิมพ์เราอ่านคอมเมนต์ทุกคนอยู่นะไปแล้วตาไม่ชอบ
ไป
ทำขายได้เท่าไหร่
โหก้อนนี้เหรอ
ก้อนนี้ให้ราคาเท่าไหร่
จากที่เคยกินแถวย่านอารีเมื่อก่อน
อืมไปกับใครมา
ร้อย